มาวันนี้เราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะ Instruction บอกว่า choose the most appropriate option คือให้เราเลือกตัวเลือกที่ทำไมเหมาะสมที่สุดนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราดู choice แวบๆเลยเนาะมันจะเป็น sing sings singing แล้วก็ sang ถูกไหมเนาะอันนี้แปลว่าความหมายอาจจะไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่ ต้องดูที่ grammar ละ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่โจทย์เลยค่ะ เขาบอกว่า look at them, they do enjoy to do it together นะคะ ดูที่พวกเขาสิถูกไหม Look at them, they do enjoy ค่ะ พวกเขาดูทำไมคะ enjoy เนาะ ตัว do ตรงนี้มันจะหมายถึงอะไร ปกติถ้าเกิดมันเป็น present simple เราจะไม่ใส่อะไรคะ ตัว verb to do ใช่ไหมคะ verb ช่วย verb to do เนาะมา แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีการใส่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย มันแค่อยากจะเน้นเฉยๆเนาะอ่ะ อันนี้ก็คือแบบพวกเขาเนี่ยสนุกจริงๆนะที่แบบทำไม sing sing singing sang ถูกไหมความหมายมันคือร้องเพลงเหมือนกันถูกไหมคะอ่ะพวกเขาเนี่ยดูสนุกจริงๆนะกับการที่แบบร้องเพลงด้วยกัน ทีนี้เลย เราจะเติมอะไรดีคะเราเติมอะไรดีตัว enjoy ก็เป็น verb ตัวหนึ่งที่แปลว่าสนุกหรือว่าชอบทำอะไรนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องเลือกเติม เติมอะไรดี จริงๆ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของ gerund ค่ะ Gerund เนาะ gerund ค่ะ คือการที่เราเนี่ยเอา verb นะคะไปเติม ing แล้วจะกลายเป็นคำนาม ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นล่ะ เพราะว่าตัว enjoy เขาเป็น verb ถูกไหม verb ค่ะ มันจะเขียนต่อกันแบบนี้ไม่ได้ มันจะเป็นแบบผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็น gerund ก็คือเป็นการเติมใส่ ing ไปนะคะเพราะฉะนั้นเลยตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วจะได้เป็นอะไร Then look at them, they do enjoy singing together นั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนาะ อันนี้เป็นเรื่อง gerund นะคะ ก็คือจะหลีกเลี่ยงการใช้ verb 2 ตัวที่ติดกันเนาะ ส่วนคำที่เราจะเจอเขาได้บ่อยๆ เลยก็จะมีพวกอะไรคะ enjoy แน่นอนแล้วแหละ เป็นเพลงด้วยนะคะ enjoy my นะคะ enjoy my miss เนาะ quit finish practice นะคะ quit finish practice practice practiced โอเค practice enjoy my miss quit finish practice delay deny delay deny recommend นะคะ recommend แล้วก็ suggest Avoid นะคะ avoid postpone risk recall mention love like dislike love like dislike detest and hate นะคะ detest detest แปลว่าเกลียดมากเนาะ and hate หรือว่าก็เป็นการเกลียดเหมือนกันเนี่ย ก็ให้ทำไมคะ keep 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 เนาะ keep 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 ing ด้านหลังเนาะ ถ้าเกิดเป็นคำกริยาที่เป็นตัวพวกนี้เนาะ แล้วมีคำกริยาตามหลัง ส่วนใหญ่จะต้องทำให้เป็นในรูป gerund ค่ะ เนาะ enjoy mind miss quit finish practice delay deny recommend suggest avoid postpone risk recall mention love like dislike detest and hate keep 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 ing ด้านหลังนะคะ อย่าลืมเนาะ โอเคค่ะ ก็รู้ว่า vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together